สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตร รักในงานอาชีพ รักในการท่องเที่ยวนะครับ ดูความดกของเขานะครับ ผมลืมเก็บ ครั้งที่ผ่านมาที่ลงคลิปไปก็บอกว่าลืมเก็บนะครับ เพราะวันนี้มาอีกเพื่อนๆครับ เพราะว่าผมไปต่างจังหวัดประมาณ 5 วันนะครับ ต้นเดียวนะครับ อย่างที่บอกว่าน่าจะถึง 1,000 ลูก ผมเก็บไปแล้วหนึ่งชุด ผมว่าเขายังได้อีกประมาณ 400-500 ลูกได้สบายๆนะครับ แป้นพิจิตรนะครับเพื่อนๆ โรคก็ไม่ค่อยมี ต้นนี้ดกเกินนะครับ ตายแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บกันอีกนะครับ ใครอยากได้ต้นพันธุ์นะครับ อีกสักระยะหนึ่งนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ประมาณ 1-2 เดือนนะครับเพื่อนๆ โรคภัยก็ไม่ค่อยมีนะครับ แคนเกอร์อย่างที่บอก แป้นพิจิตรเขาทนมากนะครับ โอ้โหนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เห็นพวงนี้ครับ เกือบ 20 ลูกนะครับเพื่อนๆ มาเก็บกันเลย ถูกก็ช่างเขานะครับ ถูกแต่เรามีปริมาณมากนะครับ ถ้าเกิดช่วงไหนเขาแพง เจอกันครับ เป็นไงครับ ฮอร์โมนปุ๋ย ยาฆ่าแมลงไม่ได้ฉีดเลยนะครับ กำไรล้วนๆนะครับต้นนี้นะครับ แป้นพิจิตร 1 ครับ ข้างกันเป็นแป้นพิจิตร 2 ลูกจะใหญ่กว่าครับ หลายท่านบอกว่าพิจิตร 2 ลูกจะเล็ก เม็ดจะน้อยกว่า คือมีเมล็ดน้อยกว่ากันแล้วกันครับ แต่ต้นนี้ใกล้ๆกันเนี่ยพิจิตร 2 ใหญ่กว่านะครับ หรือเป็นเพราะว่าต้นนี้พิจิตร 1 เขาดก ทำให้ลูกเขาเล็ก แต่เราได้ปริมาณมากครับ ใส่ปริมาณมากนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ